สวัสดีค่ะคุณลุงคุณป้าก่อนอื่นเดี๋ยวขอแนะนำตัวก่อนคุณลุงชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ สมศักดิ์วงศ์เวียงไทยครับ
แล้วป้าล่ะจ๊ะ
สุนีวงแวงไทยจ้ะ
จ้าเป็นเจ้าของแตงโม ที่อยู่ด้านหลังนี้11ไร่ใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่
จ้า ก่อนอื่นจะถามก่อนว่าเมื่อก่อนที่ยังไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์เนี่ยค่ะ ที่ซื้อยาซื้อปุ๋ยมาใช้ เป็นยังไงบ้างแต่ก่อน
แต่ก่อนไม่ได้ใช้ยาตัวนี้นะลูกมันจะไม่โตถึงขนาดนี้ ที่กองไว้อยู่นะ
อ๋อที่เขาเรียกกันว่าเป็นแตงปัดก็คือไม่ค่อยได้ถูก
ไม่ผ่าน
ไม่ผ่านสเปคที่เท่าแก่
ครับ
เขาจะเอาไปขาย
จ้ะ
ค่ะแล้ว ในรอบนี้ได้ใช้ผลิตภัณฑ์แล้ว คิดว่าแตงปัดจะมีเยอะไหม
ไม่เยอะจ้ะ
มีเยอะเท่าไหร่หรอกทุกวันนี้มัน เวลาเราคัดอย่างเงี้ยมันดังดี
โอ้แสดงว่าเสียงดังนี่คือเนื้อแน่น
เนื้อแน่น
เนื้อแล้วก็สีแดง
จ้ะ
สีแดงหวาน
รสหวานอ๋อจากการตบของลูกกันเหรอคะ
ครับ
จ้ะ
ถ้าแก่จะไม่ปาดออกเยอะ
แล้วมองด้วยสายตาเวลาที่เรามองด้วยสายตาที่ยังไม่ได้แบบชั่งน้ำหนักหรืออะไรเงี้ยเรามองแล้ว ลูกใหญ่เยอะมากเลย
ลูกใหญ่มากจะประมาณ6 โล6 โลกว่า
6 โลกว่า6 โลขึ้นเท่านั้นเลย
ครับ
การใช้ปุ๋ยใช้ยา มันลดลงบ้างไหมคะ
ลดจ้ะลดปุ๋ยลดยาจ้ะ
จ้ะแต่ว่าก็ยังใช้อยู่เนาะควบคู่กันไป
จ้ะ
ใส่ไปได้เลยเวลาเราพ่นอย่างเงี้ยเราก็ผสมตัวนี้เข้าไปเลย
แล้ว จ้ะ
มันจะดีทุก
ลักษณะ
ใช้ได้ทุกรอบ
แล้วลักษณะการผสมยาป้าเป็นไงการผสมยาของป้าป้าบอกลุงบอกหนูว่าป้าเป็นคนผสมยา เป็นคนผสมแล้วลุงเป็นคนฉีดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ป้าผสมยาแบบไหนบอกมาเลย
3 ซีซีอ่ะ เขาบอกว่า3 ซีซี
3 ซีซีต่อตั้งเป็น10 10 เป
อ๋อก็คือปริมาณการใส่น้อย
จ้ะ
นี่เรา
คนอื่นๆที่เข้ามาเห็นแตงเราเป็นยังไงบ้างคะ
เขาก็ว่าลูกใหญ่ลูกสวยดีจ้ะ
โอ้ผิวมันเนี่ยเนาะมันเงาใหญ่ดีจังเลย
ครับ
จ้ะ
เราก็ว่าโอ้โหของลุงเนี่ยเดินเข้าไปเนี่ยลูกใหญ่เยอะมากเลยค่ะ
ลูกใหญ่มีเยอะ เพิ่มผลผลิตได้งวดนี้แหละ
โอ้โหก็คือรอบนี้อ่ะ วัดได้เลยน่าจะรวยขึ้นอีกเยอะ <laughs> กำไรน่าจะเหลือเยอะมากขึ้นกว่าเดิม
ครับ
จ้ะ
เพราะว่า จากฟังที่ได้ยินของคนทำแตงโมก็คือของลุงกับป้าเนี่ยลูกใหญ่มากเยอะก็คือแตงปัดมีน้อยเราก็เลย
จ้ะ
อยากรู้ว่าผลิตภัณฑ์เป็นยังไงแต่นี้พอได้ยินจากทั้งลุงและป้าแล้วก็มั่นใจผลิตภัณฑ์ของเราเป็นยังไงคะลุง
ใช้ดีเฮ็ดดี
ใช้ดีเฮ็ดดี
ใช้ดี
เยี่ยม
เยี่ยม
ค่ะลุงกับป้าคะ ใช้ยากับปุ๋ย ที่ฉีดแตงโมเนี่ย เราใช้เยอะขนาดไหน
เยอะจ้ะ
เยอะใช่ไหมคะก็คือต้นทุนเยอะ
จ้ะ จ้ะ
ทั้งปุ๋ยเคมีทั้งยา
จ้ะ
ปราบศัตรูพืชยาฆ่าหญ้ายาบำรุงแต่พอมีตัวนี้เข้ามาเสริมปั๊บ ทุกๆอย่างทั้งปุ๋ยทั้งยาตัวอื่นเป็นยังไงบ้าง
ลดลงจ้ะ
โอ้แสดงว่าลด
ลดปุ๋ยลดยาจ้ะ
ลดลงครึ่งกับครึ่งแหละครับ
โอ้โหครึ่งกับครึ่งเลย
ครับ
จ้ะ
โอ้โหแสดงว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ทำให้พืชแข็งแรงมาก
แจ๋วเลยตัวเนี้ย
แสดงว่าหนึ่ง ไม่เปลืองเวลา
ครับ
จ้ะ
ลดต้นทุนอีกต่างหาก
ครับ
จ้ะ
โอ้โห
ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต
คราวนี้ลุงกับป้ามั่นใจในผลผลิต 100% หรือยัง
ร้อยแล้วจ้ะ
ผมคิดว่า 100% แล้วครับเนี่ยผมพ่นเอง
โอ้โห คราวนี้ผลผลิต 100% ครบละแต่เนี้ย ถ้าจะสร้างความมั่นใจอีกรอบหนึ่งก็คือรอดูไฟต่อไป
ครับ
จ้ะ
ค่ะขนาดแค่ทดลองใช้แค่เล่นๆ
จ้ะ
<laughs> ยังได้ผลผลิตและลูกใหญ่ขนาดนี้
ครับ
สุดท้ายนี้ค่ะต้องขอขอบคุณคุณลุงกับคุณป้ามากเลยนะคะ
ครับ
ที่ให้ความรู้ เกี่ยวกับแตงโมแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ HB-101 ว่าดีจริงๆ
ครับ
ตอนนี้ เราก็สามารถที่จะบอกคนอื่นได้แต่อย่างเต็มปากว่าผลิตภัณฑ์ของเราเป็นยังไงใช้ดี
จริง
จริงๆ
จริงๆ